อย่าตายนะ ข้าพเจ้าอุทิศตัวให้การอธิษฐานอย่างต่อเนื่อง และรู้สึกขึ้นมาโดยสัญชาตญาณว่าถึงเวลาที่ข้าพเจ้าจะแต่งงานแล้ว เพราะข้าพเจ้าตัดสินใจเดินตามหนทางของพระเจ้า ทุกอย่างในชีวิตข้าพเจ้าจึงต้องทำให้สอดคล้องกับเจตจำนงของพระองค์ เมื่อข้าพเจ้ารู้บางสิ่งบางอย่างโดยผ่านการอธิษฐาน ข้าพเจ้าไม่มีทางเลือกนอกจากต้องปฏิบัติตาม ข้าพเจ้าจึงไปบ้านของคุณป้า ซึ่งมีประสบการณ์มากในการแนะนำคู่ครอง และขอให้คุณป้าช่วยแนะนำภรรยาที่เหมาะสม เป็นเหตุให้ข้าพเจ้าได้พบกับซอนกินเช ลูกสาวในตระกูลคริสเตียนที่มีชื่อเสียงในจองจู ซอนกินเชเป็นผู้หญิงที่ได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดี จากครอบครัวที่เที่ยงธรรม เธอเรียนแค่ชั้นประถม แต่มีบุคลิกลักษณะที่เข้มแข็งมาก และมีความศรัทธาต่อศาสนาคริสต์ของเธออย่างแรงกล้ามาก จนทำให้เธอถูกจำคุกในวัย 16 ปี ข้อหาปฏิเสธข้อบังคับของญี่ปุ่น ที่ให้ชาวเกาหลีทุกคนไปสักการะที่ศาลเจ้าชินโต ข้าพเจ้าได้ยินว่า ข้าพเจ้าอยู่อันดับที่ 24 ที่จะได้รับการพิจารณาให้เป็นเจ้าบ่าวของเธอ ดูเหมือนว่าเธอเลือกเฟ้นผู้ที่เธอจะแต่งงานด้วยอย่างพิถีพิถันทีเดียว อย่างไรก็ดีทันทีที่ข้าพเจ้ากลับมายังโซล ข้าพเจ้าก็ลืมเสียสนิทว่าข้าพเจ้าได้พบหญิงสาวผู้นี้ หลังจบการศึกษาจากญี่ปุ่น ข้าพเจ้าวางแผนที่จะเดินทางไปยังเมืองไฮล่าในประเทศจีน ซึ่งเป็นเมืองชายแดนระหว่างจีน สหภาพโซเวียตและมองโกเลีย โรงเรียนของข้าพเจ้าในโตเกียวได้จัดหางานให้ข้าพเจ้าทำที่บริษัทไฟฟ้าแมนจูเรีย ข้าพเจ้าวางแผนที่จะทำงานในไฮล่าประมาณ 3 ปี พร้อมกับเรียนภาษารัสเซีย จีน และมองโกเลียไปด้วย เหมือนกับในช่วงก่อนหน้านี้ที่พยายามมองหาโรงเรียนที่สอนภาษาญี่ปุ่น เพื่อจะได้เอาชนะคนญี่ปุ่น ข้าพเจ้าต้องการไปยังเมืองชายแดนและเรียนภาษาต่างประเทศหลายๆภาษา เพื่อเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับอนาคต แต่แนวโน้มที่ญี่ปุ่นจะแพ้สงครามมีสูงมาก ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจว่าไม่ไปแมนจูเรียน่าจะดีกว่า ดังนั้นข้าพเจ้าจึงเดินทางไปยังสำนักงานสาขาของบริษัทไฟฟ้าแมนจูเรียในเขตอันดง วงเล็บเปิด ปัจจุบันชื่อดันดง วงเล็บปิด เพื่อยื่นใบยกเลิกการเข้าบรรจุงานและมุ่งหน้ากลับบ้านเกิด เมื่อเดินทางมาถึงข้าพเจ้าพบว่าคุณป้าคนที่ข้าพเจ้าเคยขอให้เป็นแม่สื่อกำลังกังวลใจอย่างหนัก เพราะหญิงสาวคนที่ข้าพเจ้าเคยพบปฏิเสธชายทุกคนนอกจากข้าพเจ้าคนเดียว จึงสร้างปัญหาใหญ่ให้แก่ครอบครัวของเธอ คุณป้าข้าพเจ้าจึงคว้าแขนข้าพเจ้าและพาไปยังบ้านตระกูลเช ข้าพเจ้าอธิบายให้ซอนกินเชฟังอย่างชัดเจนถึงวิถีชีวิตที่ข้าพเจ้าตั้งใจให้เป็น และบอกกับเธอไปว่า ถึงเราจะแต่งงานกันตอนนี้ คุณคงต้องเตรียมตัวที่จะอยู่โดยไม่มีผมอย่างน้อย7 ปี ทำไมฉันต้องทำอย่างนั้น เธอตอบ ข้าพเจ้าบอกกับเธอว่าตอนนี้ผมมีภารกิจที่สำคัญกว่าชีวิตครอบครัว ความจริงแล้วเหตุผลในการแต่งงานนั้นเกี่ยวข้องกับความสามารถของผมในการบรรลุถึงแผนการของพระเจ้า การแต่งงานของเราจำเป็นต้องพัฒนาไปเกินกว่าครอบครัว ถึงขั้นที่เราสามารถรักประเทศและมวลมนุษยชาติได้ ตอนนี้คุณรู้ความมุ่งหมายของผมแล้ว คุณยังต้องการจะแต่งงานกับผมอยู่อีกหรือ เธอตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอก หลังจากที่ฉันได้พบคุณ ฉันฝันถึงทุ่งดอกไม้ท่ามกลางแสงจันทร์ ฉันมั่นใจว่าคุณคือคู่ครองที่สวรรค์ประทานให้ ฉันทนต่อความลำบากทุกอย่างได้ค่ะ ข้าพเจ้ายังรู้สึกเป็นกังวล จึงถามย้ำเธอหลายครั้ง แต่ละครั้งเธอจะพยายามพูดให้ข้าพเจ้าคลายกังวล โดยกล่าวว่า ฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพียงแค่ขอให้ได้แต่งงานกับคุณก็พอ อย่าได้กังวลอะไรเลยค่ะ ว่าที่พ่อตาของข้าพเจ้ามาด่วนจากไป1 สัปดาห์ก่อนกำหนดวันแต่งงาน ดังนั้นการแต่งงานของเราจึงเลื่อนออกไป และในที่สุดเราก็สามารถจัดพิธีแต่งงานของเราในวันที่ 4 พฤษภาคม 1944 ปกติแล้วเดือนพฤษภาคมเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิที่สวยงาม แต่ในงานแต่งของเรากลับมีฝนตกลงมาอย่างหนัก สาธุคุณโฮบิลลีแห่งโบสถ์พระเยซูเป็นผู้ประกอบพิธีให้เรา หลังจากที่เกาหลีได้รับอิสรภาพจากญี่ปุ่น สาธุคุณลีได้เดินทางไปเกาหลีใต้และตั้งโรงเรียนสอนศาสนาที่มีชื่อว่าโรงเรียนสอนศาสนาจุงอัง ข้าพเจ้าและภรรยาเริ่มต้นชีวิตครอบครัวที่ห้องพักในฮึกซกตง ข้าพเจ้ารักและทนุถนอมภรรยามาก จนเจ้าของห้องพักถึงกับออกปากว่า พ่อเจ้าพระคุณเอ๋ยคุณต้องรักภรรยามากถึงได้ประคบประหงมเธอราวกับไข่ในหินเชียว ข้าพเจ้าได้งานทำที่บริษัทก่อสร้างคาชิมากุมิ สาขาเคียงซองในเขตยงซาน เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว และทำงานที่โบสถ์ไปพร้อมกันด้วย วันหนึ่งในเดือนตุลาคมจู่ๆตำรวจญี่ปุ่นก็บุกเข้ามาที่บ้านของเรา แกรู้จักคนชื่อ ในมหาวิทยาลัยวาเซดะใช่ไหมวะ พวกเขาสอบถามโดยไม่ให้โอกาสข้าพเจ้าตอบ และลากตัวข้าพเจ้าออกจากบ้านไปยังสถานีตำรวจจังหวัดเคียงกี ข้าพเจ้าถูกควบคุมตัว เพราะเพื่อนของข้าพเจ้าคนหนึ่งถูกจับข้อหาเป็นคอมมิวนิสต์และอ้างชื่อข้าพเจ้าต่อเจ้าพนักงานสอบสวน ทันทีที่ไปถึงสถานีตำรวจ ข้าพเจ้าถูกทรมานทันทีแกเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ใช่ไหม แกทำงานกับคนถ่อยพวกนั้นตอนเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหม อย่าปฏิเสธให้ยุ่งยากดีกว่า แค่เราโทรถามสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่โตเกียว ทางโน้นก็จะบอกเราทุกอย่าง จะบอกรายชื่อสมาชิกพรรคทั้งหมดมา หรืออยากตายอย่างหมา พวกเขายกโต๊ะฟาดข้าพเจ้าจนขาโต๊ะทั้งสี่หัก แต่ข้าพเจ้าปฏิเสธที่จะบอกรายชื่อคนที่เคยทำงานกับข้าพเจ้าในญี่ปุ่น จากนั้นตำรวจญี่ปุ่นได้ไปยังที่พักของข้าพเจ้ากับภรรยา พวกเขารื้อค้นข้าวของทุกอย่างและพบสมุดบันทึกหลายเล่มของข้าพเจ้า พวกเขานำสมุดบันทึกมาเปิดต่อหน้าข้าพเจ้าทีละหน้า คาดคั้นให้ข้าพเจ้าบอกชื่อที่พบในสมุดบันทึก ข้าพเจ้าปฏิเสธทุกอย่าง แม้จะรู้ว่าพวกเขาอาจฆ่าข้าพเจ้า ที่เอาแต่นิ่งเงียบ ตำรวจกระทืบลงบนร่างข้าพเจ้าด้วยรองเท้าบูทอย่างไร้ความปราณี จนร่างของข้าพเจ้าอ่อนปวกเปียกปางตาย หลังจากนั้นก็แขวนข้าพเจ้ากับเพดาน แล้วแกว่งไปมา พวกเขาใช้ไม้ดันร่างข้าพเจ้าให้แกว่งไปมาเหมือนกับชิ้นเนื้อที่แขวนอยู่ในร้านขายเนื้อ ไม่ช้าเลือดก็ไหลท่วมปาก และเริ่มหยดลงพื้นซีเมนต์ด้านล่าง ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าหมดสติ พวกเขาจะเอาน้ำสาด ทันทีที่ข้าพเจ้าได้สติ การทรมานก็จะเริ่มขึ้นอีกครั้ง พวกเขาบีบจมูกและใช้พวยกากรอกน้ำเข้าปาก บังคับให้ข้าพเจ้ากลืนน้ำลงไป เมื่อท้องของข้าพเจ้าพองไปด้วยน้ำ พวกเขาจะวางข้าพเจ้าลงที่พื้นให้นอนหงายขึ้นเหมือนกบ และเริ่มกระทืบลงที่ท้องข้าพเจ้าด้วยรองเท้าบูท น้ำจะถูกดันขึ้นมาทางหลอดอาหาร ข้าพเจ้าจะอาเจียนออกมาจนหน้ามืด หลังจากวันที่ถูกทรมานเช่นนี้ ข้าพเจ้ารู้สึกราวกับหลอดอาหารถูกไฟแผดเผา ความเจ็บปวดนั้นสาหัสมาก จนแม้แต่น้ำซุปเพียงช้อนเดียวก็ไม่อาจทนกลืนลงไปได้ ข้าพเจ้าหมดเรี่ยวแรงได้แต่นอนคว่ำหน้าแน่นิ่งอยู่กับพื้น สงครามใกล้จะสิ้นสุด ทำเอาตำรวจญี่ปุ่นก็ยิ่งเข้าตาจน พวกเขาทรมานข้าพเจ้า อย่างไม่มีถ้อยคำใดจะพรรณนาได้ แต่ข้าพเจ้ายังคงอดทน และไม่ปริปากบอกชื่อเพื่อนของข้าพเจ้าแม้แต่คนเดียว แม้ในระหว่างกึ่งรู้สติ ข้าพเจ้าก็มั่นใจว่าตนเองไม่ได้ให้สิ่งที่พวกเขาต้องการ สุดท้ายเมื่อเหนื่อยจากการทรมานข้าพเจ้า ตำรวจญี่ปุ่นจึงเรียกตัวคุณแม่ของข้าพเจ้ามา ตอนที่ท่านมาถึงขาของข้าพเจ้าบวมเป่ง จนไม่สามารถยืนได้ ตำรวจสองคนต้องหิ้วปีกข้าพเจ้าเดินไปยังห้องเยี่ยมผู้ต้องขัง ดวงตาคุณแม่คลอไปด้วยน้ำตา แม้ก่อนจะเห็นข้าพเจ้าเสียอีก อดทนอีกหน่อยนะลูก ท่านพูด แม่จะหาทนายให้อดทนนะ อย่าตายเสียก่อน คุณแม่เห็นใบหน้าของข้าพเจ้าที่เต็มไปด้วยเลือด และท่านร้องวิงวอนข้าพเจ้าว่าไม่สำคัญหรอกว่าลูกพยายามทำดีมากแค่ไหน ท่านพูดที่สำคัญกว่านั้นคือต้องรักษาชีวิตเอาไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าตายนะ ข้าพเจ้ารู้สึกสงสารท่าน ข้าพเจ้าอยากร้องเรียกแม่ครับ อยากสวมกอดและร่ำไห้ไปกับท่าน แต่ข้าพเจ้าไม่อาจทำเช่นนั้นได้ เพราะข้าพเจ้ารู้ดีว่าทำไมตำรวจญี่ปุ่นพาท่านมาที่นี่ ท่านวิงวอนข้าพเจ้าว่าอย่าตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่สิ่งที่ข้าพเจ้าทำได้มีเพียงกระพริบตาอันบวมเป่งช้ำไปด้วยเลือดตอบเท่านั้น ช่วงเวลาที่ข้าพเจ้าถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจจังหวัดเคียงกีนั้น นางกีบงลีเจ้าของบ้านพักคอยส่งอาหารและเสื้อผ้าให้ข้าพเจ้า เธอร้องไห้ทุกครั้งที่มาเยี่ยม ข้าพเจ้าได้แต่ปลอบใจเธอว่า อดทนอีกหน่อยนะครับ ยุคนี้ใกล้สิ้นสุดแล้ว ญี่ปุ่นจะพ่ายแพ้ในไม่ช้า อย่าร้องไห้ไปเลย คำพูดเหล่านี้ไม่ได้พูดส่งเดช พระเจ้าให้ความเชื่อเช่นนี้กับข้าพเจ้า ทันทีที่ตำรวจปล่อยตัวข้าพเจ้าในเดือนกุมภาพันธ์ปีต่อมา ข้าพเจ้าได้นำสมุดบันทึกทั้งหมดที่กองซ้อนกันจำนวนมากในบ้านพักไปยังริมแม่น้ำฮัน ข้าพเจ้าเผาสมุดบันทึกทั้งหมดที่นั่น เพื่อว่าในอนาคตมันจะไม่ก่อปัญหาให้เพื่อนของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้ว่าถ้าไม่ทำเช่นนี้ สักวันตำรวจจะใช้สมุดบันทึกเหล่านี้สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นได้ ร่างกายของข้าพเจ้าไม่ได้ฟื้นตัวขึ้นได้ง่ายนัก จากการถูกทรมาน อุจจาระข้าพเจ้ายังมีเลือดปนออกมาอยู่พักหนึ่ง นางลีเจ้าของบ้านพักและน้องสาวของเธอช่วยกันดูแลข้าพเจ้าให้กลับมาแข็งแรงดังเดิมด้วยความจริงใจและอุทิศตัว ในที่สุดวันที่ 15 สิงหาคม 1945 เกาหลีได้รับอิสรภาพจากญี่ปุ่น นี่คือวันที่ชาวเกาหลีทุกคนต่างเฝ้ารอคอย เป็นวันที่ท่วมท้นไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก ประชาชนต่างพากันโห่ร้องตะโกนชัยโย และโบกธงชาติแทกึกกีของเกาหลี วงเล็บเปิด ธงชาติผืนแรกของประเทศเกาหลี วงเล็บปิด ไปทั่วทั้งคาบสมุทร อย่างไรก็ตามข้าพเจ้าไม่อาจเข้าร่วมงานฉลองครั้งนั้นได้หัวใจของข้าพเจ้าวิตกกังวลเป็นที่สุด เพราะข้าพเจ้าสามารถรู้ล่วงหน้าถึงภัยพิบัติร้ายแรงที่กำลังจะเกิดขึ้นบนคาบสมุทรเกาหลี ข้าพเจ้าเข้าไปยังห้องเล็กๆแห่งหนึ่ง และตั้งจิตอธิษฐาน หลังจากนั้นไม่นานสิ่งที่ข้าพเจ้ากลัวก็เป็นจริง แม้จะได้รับอิสรภาพจากการปกครองของญี่ปุ่น แต่แผ่นดินบ้านเกิดของเราถูกแยกออกเป็นสองส่วนณเส้นขนานที่ 38 โดยทางเหนือของประเทศ การปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ซึ่งปฏิเสธการดำรงอยู่ของพระเจ้าได้เข้ามามีอำนาจ